เทนฮากลั่นวาจา นักฟุตบอลไม่ใช่หุ่นยนต์ จาดอน ซานโชมีปัญหากับฟอร์มการเล่นของตัวเอง นับตั้งแต่ย้ายมาจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ในเดือนกรกฎาคมปี 2021 เทนฮากได้กล่าวว่ากระบวนการบางอย่างเราไม่สามารถบังคับหรือเร่งรีบได้ และสิ่งนั้นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บ ซานโชไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูตั้งแต่เกมลีกที่เสมอกับเชลซี 1-1 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 9 นัดจาก 10 นัดในการแข่งขันทั้งหมด โดยที่ปีกอายุ 22 ปีรายนี้ไม่อยู่ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำโปรแกรมการซ้อมเพื่อเรียกความฟิตสำหรับจาดอนซานโชโดยเฉพาะ โดยวางแผนไว้เพื่อให้เขาได้กลับสู่ระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แต่ตอนนี้เทนฮากชี้แจงว่าซานโชยังไม่ฟิต อย่างไรก็ตามความพร้อมทางด้านร่างกายคือคนละส่วนกับด้านจิตใจ ซึ่งบอสใหญ่ยูไนเต็ดอย่างเทนฮากได้สังเกตว่าฟอร์มและความมั่นใจของซานโชลดต่ำลงในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนกันยายน แม้ว่าสัดส่วนการทำประตูของซานโชในฤดูกาลนี้จะดีกว่าฤดูกาลแรกที่ย้ายเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดก็ตาม แต่ก็นะ นักฟุตบอลไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกัน พวกเราทุกคนต่างมีความคิดเห็นคนละทาง ผมคิดว่าการ support ซานโชและคอยช่วยเหลือและให้โอกาสจาดอนซานโชต่อไปคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อเร็วๆนี้ซานโชได้ปรึกษากับผมเพื่อหาทางออกในสถานการณ์ตอนนี้ เราหวังว่าเราจะจุดประกายเส้นทางการค้าแข้งของเขากับยูไนเต็ดให้กลับมาสู่ฟอร์มที่เราตั้งใจเอาไว้ ซึ่งในขณะนี้ซานโชพัฒนาความพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆ และแม้ว่าจะไม่มีกำหนดการการลงกลับมาเล่นให้กับชุดใหญ่ แต่ในเร็วๆนี้เขาจะกลับมาเล่นกับพวกเราโดยเร็วที่สุด เทนฮากได้กล่าวโดยให้สัมภาษณ์ โดยคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของ everton ในศึก FA ครับเวลาตี 3ของไทย ซึ่งแน่นอนว่าซานโชยังไม่พร้อมสำหรับเกมในคืนนี้ และเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าเรามีอุปสรรคบางอย่างที่ต้องรับมือกับมัน ผมคิดว่าซานโชกำลังพัฒนาไปทิศทางที่ดี และในตอนนี้เขากำลังซ้อมเดี่ยวเพื่อเรียกความฟิตอยู่ ผมมีความสุขมากเมื่อเขาพร้อมที่จะกลับมาลงสนามซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีม และนั่นคือสเต็ปต่อไป ถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดจาดอนซานโชไปนะครับ แต่ก็ยังคงฟอร์มสม่ำเสมอมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านๆมาอีก คิดว่าซานโชจะ comeback กับปีศาจแดงได้หรือไม่ เทนฮากควรบริหารจัดการทีมไปในทิศทางไหน เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ บอลบอยลงคลิปทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ